สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่กุ๊กนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยจากความเดิมครั้งที่แล้วนะคะที่เราบินโดรนเจอเจ้า minnion eater ซึ่งมันหลอนมากทุกคนมันเป็นหนอนดุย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 อย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วเป็นหนอนที่กินคนได้แล้วก็พ่นไฟได้นะคะแต่ตอนนี้นะเราจะมาบินโดรนตรงที่เดิมนะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะเรามาเริ่มดูแล้วก็รุนด้วยกันกันเลยโอเค drone time ทุกคนตอนนี้อันนี้เป็นตรงรางรถไฟนะคะตรงรางรถไฟที่เราสามารถมองเห็นรถไฟได้นะคะโอ้โหวันนี้แดดแรงมากทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะรถไฟตรงนี้นะเส้นตรงนี้นะมันเป็นเส้นที่แบบว่าเฮ้ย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  เดี๋ยวนะได้ยินเสียงเหมือนอะไรที่มันแบบว่า น่ากลัวน่ากลัวที่มันแบบเนี่ยลองซูมเข้าไปตรงนี้นี่เป็นสระว่ายน้ำไม่ได้มีอะไรนะมันทุกคนถ้าใครได้ยินเสียงอะไรมันเหมือนเสียงปีศาจเลยนะคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะพี่กุ๊กดูซูมดูตรงเส้นรางรถไฟตรงนี้ เฮ้ยมันเสียงปีศาจไม่ใช่หรอ หรือมันเป็นเสียงอะไรอะเฮ้ยตรงนี้มันเป็น จุดคนก่อสร้างทุกคนดูมุมขวาของโดรนมันเป็น สถานที่ก่อสร้าง <gasps> นี่มันเดี๋ยวนะซูมดู นี่มันคือ plane eater หรือรถไฟไม่ใช่ดิ plane eater เครื่องบินกินคน เครื่องบินกินคนมันไปอยู่ข้างบนตรงนี้ได้ยังไงอะทุกคนเฮ้ยรู้ว่าเสียงเมื่อกี้ที่มันว่า มันคือเสียง plane eater โคตรน่ากลัวเลยทุกคนโอเคเรามาดูกันต่อนะโอเคเครื่องบินกินคนตัวนี้มันเป็นลำสีดำนะคะทุกคนก่อนหน้านี้เราเคยบินแล้วมันไปเจอลำสีขาวนะคะแต่สีดำนี่โหดกว่าสีขาวอีกนะทุกคนนะตอนนี้มันอยู่มันกำลัง แลบลิ้นแลบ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 มันบินไปแล้วทุกคน ตอนนี้เครื่องบินบินไปแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนพิกัดมุมโดรนนะออกห่างมานิดนึงนะโอเคโอเค โอเคโอเคทุกคนตอนนี้ เฮ้ย มุมซ้ายนี่มัน minnion eater ทุกคน ตอนนี้กล้องโดรนของเราจับภาพ minnion eater อยู่ตรงรางรถไฟนะทุกคนนะมันเป็นสีเหลืองแล้วมันก็แลบลิ้นตาโปนนี่แหละตัวนี้ที่เราตามหาเลยนะอุ้ยแต่ว่าเราสามารถเจอมันอยู่ในเฟรมเดียวกันได้เลยนะระหว่าง minnion eater แล้วก็ plane eater โอ้โห plane eater ของเราเอ้ยไม่ใช่ของเราอีกละเฮ้ยทุกคนทุกคนมินเนี่ยนคือแบบ มันเหมือนมารออะไรเลยอะมันเหมือนแบบทำท่าเหมือนมันมารออะไรอย่าบอกนะมันจะสู้กันอะ เฮ้ย minnion eater ไปไหนแล้ว เฮ้ย minnion eater หายไปแล้วทุกคนเฮ้ยพี่กุ๊กว่ามันเป็นไปได้นะมันจะสู้กันโอเคเดี๋ยวเราอะบินโดรนตามก่อนนะ นี่ตรงมุมขวา มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มัน ถ้ามันจะสู้กันนี่ขอให้เราได้ถ่ายคลิปเก็บไว้เถอะนะเพราะว่าการที่แบบว่ารถไฟอ่ะการรถไฟสู้กับเครื่องบินเนี่ยเป็นอะไรที่มันหายากมากเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยแต่รถที่สัญจรไปตรงนี้คือไปมาตรงนี้คือน่ากลัวมากเลยนะคุณต้องระวังนะคะ อันนี้เป็นสุสานรถยนต์ทุกคนตรงนี้เป็นสุสานรถยนต์นะคะโอเคโอเคอันนี้เป็นตึกโอ้โหเป็นตึกที่สวยมากทุกคนบนตึก ทุกคนเห็นมุมขวาของโดรนไหมนี่มัน plane eater <gasps> มันอยู่บนอันเนี้ยบนดาดฟ้าที่เป็นสีฟ้าๆทุกคนดาดฟ้าของแท้เลยนะ มันกำลังเหมือนรออะไรอยู่อะโอเคทุกคนเรามาดูกันต่อนะโอเคมันรออะไรอะ ทุกคนตอนนี้มันกำลังอยู่ตรงนี้มันไม่ยอมบินไปไหนนะคะมันเหมือนแมลงเหมือนกันนะ <laughs> ธุรกิจการบินก็คือแมลงของเจ้า plane eater นะคะทุกคนโอเคโอเค เฮ้ย มันเหมือนรออะไรแล้วลิ้นมันก็แบบแผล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 บด้วยอะโคตรหลอนเลยทุกคน มันไม่ธรรมดาเลยนะไอตัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนที่กูรู้สึกว่าตรงมุมซ้ายข้างล่าง minnion eater โผล่มา อย่าบอกมันประจันหน้ากันมันจะสู้กันนะทุกคนตอนนี้เกิด การประจันหน้ากันระหว่าง minnion eater แล้วก็ plane eater นะคะทุกคนตอนนี้มันประจันหน้ากันมุมซ้ายสีเหลืองนี่คือเพนเอ้ยมินเนี่ยนมุมขวาสีดำนั่นก็คือ plane eater โอ้ยพี่อูมึนตอนนี้มันตื่นเต้นมากทุกคนที่เราจะสามารถจับภาพไอ้สองตัวนี้มาสู้กันโอ้ยตุ่ม ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มตุ่มทุกคนมันมาแล้วมาสู้กันเฮ้ยทุกคนใครเชียร์ใครอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะมินเนี่ยนหรือว่าเพลนนะคะเฮ้ยเฮ้ยเอ้า มินเนี่ยน ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยหนีไปเร็ว เอ้าทุกคนตอนนี้ minnion eater ของเราอะ minnion eater แพ้ไปแล้วแล้ว plane eater ก็บินหนีไปแล้วเพราะว่า เป็นผู้ชนะนะคะเอาสรุปว่าศึกครั้งนี้นะคะ plane eater เป็นผู้ชนะโอ้โหเก่งมาก เก่งมากหรอเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยแต่สีดำนี่มันโหดจริงๆนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาตามหาแป๊บนึงนะ minnion eater มันอยู่ตรง <gasps> minnion eater พี่กูนึกว่ามันขิดไปแล้วมันยังไม่ขิดนะทุกคนเขายังไม่ตายเขาจะมีชีวิตอยู่รอด <gasps> เฮ้ยมันพุ่งใส่โดรนพี่กูมันพ่นไฟโอ้ โดนพังอีกแล้ว